ไป
เดี๋ยวผมไปนะ
ฮะ
เขาถือกินเขาก็สิว่า
สวัสดีครับผมจอลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม หลังจากหวยออก
ไปก็ได้แล้วครับไปก็ได้น้องๆไม่ได้กินข้าวน้ำ จะลงเรื่องอะไรไปซื้อเสือ
เสื้อยัง
ไอ้ เอาหน่อย สองตัว
กินเทียบเป็นไปสวีเดน
มันเดียวเป็นจะไหนล่ะ ว่าเราตื่นแล้ว ไป
อึมครึม
เดียวบ่ทับกัน
อึมครึมครับหลังจากหวยออกอึมครึม
ข้างหน้าบ่
หวยออกไม่ออกก็ไม่สนครับ เจ็บเสื้อข้าวตามมาแต่จูรถอย่างเดียว เจอกี่ครั้งกี่ครั้งกัน
ตะวันอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยกินของน้ำ
โอ้ย
ไปแล้วบ่ เดี๋ยวก็บอก ก็ตามที่แท้ เดินทางกี่โมง เอาไปท่านอาบน้ำที่สร้าง ไปจักโมง
ผัดปลาดุกผัดปลาดุก
มันไม่อาบน้ำ
นี่ครับบรรยากาศ หวยออกจะคลึกครื้นประมาณนี้ครับ
หอมประสัน
ให้ปรับบรรยายนะครับ หลังจากหวยออก
ไปเดียวไปแล้วจะได้ตนแล้วไหม แล้วบ่ถือกี่ลี
<laughs>
เดี๋ยวจะเดินทางกัน นี่มีประชุม6:30แต่พอ6 โมงหรอเออหรอ
เจ้า <coughs> ต้องปล่อยโอกาสให้มันสูง
ผัดปลาผัดปลาอย่าห้อมห้อมนะ
หอมมากเลย
หอมหอมครับ
เสร็จแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวให้มันสุกหน่อยหนึง
เดี๋ยวเอาไปรดเอง ขอบคุณมากนะครับ ห้ามปฏิเสธ
พอไหม
ไม่ไม่เป็นไร
อะไรไม่
โอ้ยตอนนี้หยัง71เต็มเต็ม
เดี๋ยว เดี๋ยว เต็มเต็มนี่ต้องจ่ายเขานะ
ไม่ทัว
71เต็มเต็ม
เต็มเต็มที่ต้องจ่ายเขาน่ะเต็มเต็ม
เต็มเต็ม
ห้าแดงด่า โอ๊ย
ขาหน่อยกลัวเก่าแล้ว
ผู้อ่าน ผู้ถึงเลยเขานั่งเซ่ออยู่
พอกันใช่
อ่านไอ้นี่ไหม
71นี่ขาหน่อยลงอีกไหน
เราโทษนะถึงเลยนั่งเซ่ออยู่
นางเสย
เรียกออกแล้วก็ถือเซ่ออยู่
เต็มเต็ม ดูสิครับ FC 95บอซื้อ นี่ครับบอกกันใจ 95บอซื้อ มัก71เต็มเต็มโดนเต็มเต็ม
ของแท้มันต้องงวดชนงวด เราไม่ซื้อเงินสดเพราะว่าเราไม่มีเงินสด โอ้ เมื่อได้เขาจะได้มาอีก โอ้มันอื่นมือก็มา
มือก็มาตัว
แต่ว่าเรียนแล้วก็ที่ไปเลยแหละ แสดงว่าไม่หน่อยต้องมานอนนี่เลยเนาะ ตอนเสาร์ที่จะออกไป วัดบางผิงบ้าน
ถึงแล้วมันหนองบัวเว้ย
แมนแล้วก็มาหนองบัวโน่นสัง
ออมโลกโลกเก่าเนาะ
โอ้ยน้ำมันคอยประตูห่วงเลย เป็นพี่น้องกับปตทแหละ มีหุ่นแล้ว
ลูกค้า VIP
มีหุ้นแล้ว
มีหุ้น
กับปตทแล้วไม่ต้องห่วงเลย
เอ๊ะอันหมูไป
มีหุ้นกับปตทไม่ต้องห่วงเลย ป้าคนคอมเมนต์มาเดียวคักเด้อ พ่อเอกไปใส่นี่ ไม่หน่อยบ่ไปแล้วติ
ดีดี แดดยังร้อนนะ
รู้อะไรมันไปหน่อย เขามีกับเฮ็ด ตอนนี้เลยนะไป
ปั่นป้ายพอจิตาแป๊บนะครับผม หลังจากอ้วยออกนะครับเต็มเต็มกับต้องบอกกันใจ ประชาตายว่าเต็มที่เลยครับ71 <laughs> ตั้งตัวเองขี่รถ95แต่ไม่ซื้อ <laughs> เต็มสเต็ป
บอกไม่กี่รุ่น บอกไม่กี่รุ่น
เงียช้างครับเงียช้าง
กอกลางน้ำเพิ่นอยู่
บอกกับคนรวยเอายากสิล่ะพี่น้องต้องรถมาเพิ่นสิประหยัดรถ
ไขมันต่อต้านอนุมูลอิสระเขาอย่าไปกินพวกเนื้อหยอกเนื้อย่างอุ้ยไหลสาระ
อิสระเดี๋ยวก่อนไร้สาระหรือเราไม่มีเงินซื้อเขา
นะครับ
บ่เขาต้องกินพวกที่เป็นผัก
ผัก
แก้ว พวกนี้นี่มันเป็นอาหารบ้านๆเขาเลยกินแล้ว
เนื้อย่างเขาก็แถมผักมานะ
เขาจะกินผักก็มากินเผ็ด
บ่บ่ได้
เขาแถมผัก
เขาสิมาสุขภาพดีผู้เดียวบ่ได้คนรอบข้างสุขภาพด้วย
ออกไปเลยบอกครับ
ไปแล้วนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมได้เดี๋ยวดูหลังให้ครับผมไปเลย เริ่มก็บ่หายครับ ถอยเลยถอยเลยไป ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ กับรถดีๆโชคดีครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมอย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันนะครับผมฝากติดตามจองโรงเรียนและทีมหลังบ้านด้วยนะครับผม สวัสดีครับ